โอ้มีครับผม มีครับ มีครับผม ดิ้นเลยครับ เสียงดิ้นนะครับ ปลาสลิดครับผม นี่ครับ3 ตัว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับก็ได้เวลา มากู้ลอบดักปลา กันแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวจะมาหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันเลยครับผม รอบนี้ก็พามาลุ้น หมายป่าสับปะรดกันก่อน ก็ครั้งก่อนนะครับที่ว่าพาเข้ามาดูก็4 วัน 4 คืนนะครับ รอบนี้ก็ เหมือนกันนะครับ4 วัน 4 คืน ฝนไม่ตกเลยนะครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะอีกแล้วจะได้ตัวหรือเปล่าก็ ไปลุ้นกันเลยครับผม หมาย ป่าสับปะรด น้ำแห้งแบบนี้ไม่แน่นะครับผมหมายป่าสับปะรด ส่วนมากถ้าน้ำแห้งนะครับจะเข้าดีมากเลยนะครับหมายป่าสับปะรด นี่ครับรอบหลังแรก น้ำแห้ง เยอะเลย ท้ายรอบดูนะครับถ้าว่าเข้ามันก็เข้าครับ ไม่เข้านะครับหลังแรก หลังในป่านี้จะโดนหรือเปล่านะครับ โอ้ น้ำก็แห้ง เร็วเหลือเกินนะ น่าจะไม่โดนนะครับเห็นเงียบ ไม่โดนครับเงียบนะครับ น้ำแห้งเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวผมต้องแต่งใหม่นะครับผม ครับก็สรุปไม้ป่า สับปะรด ไม่เข้าเลยนะครับผม3หลัง ไม่ได้สักตัวเลยนะครับหรือว่าปลาหมดแล้วนะครับหมายนี้ ก็น่าจะไม่หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกครั้งหน้านะครับผมหมายป่าสับปะรด รอบนี้ไม่เข้าเลยนะครับ3หลัง เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นหมายป่าผักกระเฉดกันต่อนะครับ ผมว่าน่าจะมีลุ้นนะครับหมายป่าผักกระเฉด น่าจะโดนบ้างนะครับสักหลัง2หลังนะครับผม หรือว่า3หลังนะครับ ก็มาต่อกันไม้ป่าผักกระเฉดกันต่อนะครับ ลุ้นหลังที่ว่าได้ ปลาช่อนครั้งก่อนกันก่อน ครับผม นี่ครับหลังนี้นะครับ รอบนี้จะโดนหรือเปล่านะครับ ดูน้ำนะครับผมแห้งไปเยอะเลยครับ เงียบๆนะครับ เต่าครับผม ไม่โดนปลานะครับโดนเต่าอีกแล้วครับผมนี่ครับ เต่าตัวนี้ก็จะปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาอีกแล้วครับผมเต่าเยอะจริงๆครับหมายนี้ นี่นะครับผมเต่านะครับ ก็ปล่อยนะครับ ไปเลยนะครับเต่า ลุ้นกันต่อหลังนี้นะครับ ครั้งก่อนก็ไม่เข้านะ รอบนี้จะเข้าหรือเปล่าครับผม ก็ไม่มีนะครับ เงียบครับผม โอ้โหน้ำแห้ง ไม่เข้านะ เงียบนะครับเดี๋ยวค่อยแต่ง นี่ลอบไข่นะครับผมใหญ่โตเลยนะ เอามาใส่ที่ใกล้ๆผมเลยนะ หลังนี้ครับ หลังนี้ข้างโกนได้ปลาช่อนนะครับ1ตัว ตัวไม่ใหญ่ รอบนี้เข้าหรือเปล่าครับผม ดูท่าทางน่าจะไม่เข้า เห็นไม่ดิ้นเลยครับ โอ้มีครับผม มีครับ มีครับผม ดิ้นเลยครับ ไม่ใช่ปลาช่อน ถ้าดูเสียงดิ้นนะครับ ปลาสลิดครับผม นี่ครับ3ตัวนะครับปลาสลิดโอ้โหตัว ใหญ่ๆเลยครับปลาสลิด3ตัวนี้ก็พอได้ทอดนะครับปลาสลิด ดูหลังใกล้ๆกันนะครับ ครับหลังใกล้ๆกันนะน้ำแห้งหมดแล้วนะครับหลังนี้ น่าจะไม่โดนนะครับ ครับน้ำแห้งหมดเลยนะครับ ไม่เข้าครับไม่เห็นดิ้น ก็ตั้งไว้ที่เดิมนะครับเผื่อว่าฝนตกลงมา เพราะว่าตรงนี้เหมือนกับว่า มันเป็นทางปลาแล้วนะครับผม ไม่อยากจะเลื่อนนะครับ เผื่อ ถ้าเลื่อนนะครับพรุ่งนี้ฝนตกหนักลงมา สวยนะครับที่ทางปลาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาปลาสลิดหลังนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ไปลุ้น กันต่อหลังข้างในนะครับผม ครับก็มาต่อหลังข้างในนี้กันต่อนะครับผม หลังนี้นะครับ ที่ว่าได้ปลาช่อนรอบก่อนนะครับ ปลาช่อนหลายตัวเลยครับครั้งก่อน ครั้งนี้มีหรือเปล่าครับผม ไม่เข้าครับ ไม่เข้านะครับรอบนี้ ก็มีอีกหลังหนึ่งครับผม หลังที่ว่าอยู่นู้นครับ ข้างบนนะครับ แต่ว่าผมย้ายลงมาข้างล่างเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับ มาตั้งใกล้ๆกันครับผม ก็ยังไม่โดนนะ ไม่เข้าครับผม แห้วนะครับ ครับผมก็มาดูผลงานนะครับที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลา นี่ก็ได้ สักทีทอดนะครับผมกับข้าว ปลาสลิด3ตัวนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังได้ตัวนะครับ ปลาสลิด3ตัวนะครับเอาไปทอดนะครับ ยังหมานอยู่นะครับ 3ตัวนี้ก็พอได้กินนะครับกับข้าวนะ ได้ทอด สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมและก็อย่าลืมกด ติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับผมแจ้งเตือนนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครลากันก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับถ้าว่าฝนตกก็จะพาเข้ามาดูไวหน่อยนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกก็จะทิ้งไว้ก็เหมือนเดิมนะครับประมาณสัก 4-5 วันนะครับค่อยมาลุ้นกันนะครับ กลับครับผม